คนดูคิดตามผมนะ ถ้ากลับกันน้องเราเป็นฝ่ายโดนอะแม่งจี้พังเละเลยนะ ไอ้ตั้มอุ้มไม่โดนได้ไงงงเฉย <laughs> ก็ก็น้องมันก็ถามผมเหมือนกันประกาศใบส้มพอสธนวัฒน์ใช่พอสมันมันชิปอีไงเห็นไหมล่ะสติมันแตกมันแทงหน้าสภาเดี๋ยวมันก็หลุดมันก็จะมันก็ทำเองแหละเอออะไรของมันอะแต่เราแค่ไม่ทำแบบมันเออก็เงียบพอ ผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอาหลักฐานให้ดูอ่ะอ่ะเคลียร์ทีละประเด็นแล้วกันอ่ะเคลียร์ทีละประเด็นแล้วกัน เดี๋ยวเคลียร์ทีละประเด็นแป๊บหนึ่งอ่ะคนดูคิดว่าบูบูลลี่เนี่ยบูลลี่เนี่ยครับโดนใบอะไร ผมอยากถามคนดูว่าบูลลี่เขาไอไอบูลลี่คนในหน้าดำหน้าเหี้ยหน้าหน้าหีหน้าแตกอ่ะสมมุติว่าไอหน้าดำหน้าหีไอไอหน้าเหี้ยหน้าดำเนี่ยโดนใบไหมสำหรับคนดูคิดแต่แต่ว่าในตัวในเกมเขาไม่ได้หน้าดำไม่ผิดไหมมันมีในกฎไหมอ่านี่ผมผมมีทนายผมมาด้วยอืมมาผมมาไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นดิคือมันไม่โดนดิผมงงเลย เพราะเมื่อวานเนี้ยน้องบอกว่าอุ้มศพอ่ะอุ้มกันหลายคนมากคือเมื่อวานนี้ <coughs> ถ้าคนดูไม่ได้ดูเนาะผมขอโทษก่อนเลยว่าไม่ได้ทุกคนไม่ได้ดูใน stream ใช่ไหมเพราะว่าผมไม่ได้ stream แต่ว่าน้องๆอ่ะมีมีคลิปบอกว่าหมอมันไม่ครบแล้วมันน่ะโดนแทงโดนแทงอ่ะอ่ะโดนปรับหมอไม่ครบเนาะถ้าแทงปุ๊บโดนปรับหนึ่งล้านแต่ทีเนี้ยเสือกมีอุ้มศพไปอีกไอ้เหี้ยเคลื่อนย้ายศพดิเฮียนอันเนี้ยอันนี้โดนใบอุ้มกันเป็นสิบเลยเออเข้าใจ เข้าใจครับผมเข้าใจเหมือนความแฟร์อะไรประมาณนั้นอะอืมร้อนอยู่แล้วครับตั้มน่าจะร้อนอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งในนั้นน้องก็บอกว่าตั้มก็อุ้มตั้มก็เป็นคนอุ้มเหมือนกันแล้วตั้มก็ยังไม่ได้โดนใบอะไรเลยประกาศใบส้มพอสธนวัฒน์ใช่พอสมันมันชิปอีไงก็ก็ผมก็บอกแล้วว่ามันชิปอีก็ไม่เป็นไรผมก็บอกน้องมันนะว่าก็แจ้งไปก็โดนปรับปรับไปว่ามึงพลาดเองทำอะไรไม่ได้อืม อันนี้ขอปลด ความเป็นดาบ อันนี้ขอปลดความเป็นดาบคุณนะ อ่า อันนั้นอันนั้นเขาโดนใบไปแล้วครับ โดนใบไปแล้ว ใช่ครับผมผมรู้ครับผมรู้ผมรู้ผมก็แจ้งไปแล้วครับอันนั้นผมแจ้งไปแล้ว ขอบคุณนะครับพี่ต๊อดที่ตอบเมนต์ผมในซีเสี่ยวไอเอ็มปอปเป้กูเห็นมึงอยู่ตลอดเลยเออคือน้องมันอ่ะมันไม่มันไม่ทันคนน้องเราอ่ะมันก็ประมาณว่าแบบว่าทำไมทุกเรื่องมาเกิดกับกับกับประมาณแบบ แก๊งอ่ะ เออแก๊งเราตลอดเลยแต่เวลาพอเราจะแจ้งคืนมัน มีปัญหา เออประมาณนั้น ผมก็เลยบอกว่า มึงก็เอาหลักฐานน่ะมาเออแล้วก็มาให้พี่เดี๋ยววันเนี้ยเออกูขึ้น stream ไปอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จะดูให้ แล้วแค่นั้นเองผมก็บอกน้องอ่ะ แล้วก็หาคนมาแทนผมคนนึง เล่นไปเถอะมึงเล่นไปเลยของหมดบอก เออแล้วก็ต้องไปเอาเค้กกลับมามาช่วยเล่นด้วยเพราะว่าปืนมันสำคัญ ปืนมันสำคัญกว่าสล็อตหนึ่งสล็อตอีกนะ และเค้กเล่นปืนโหดมาก มันต้องมี อืม ผมเลยคิดคนดูคิดตามผมนะถ้ากลับกันน้องเราเป็นฝ่ายโดนอะแม่งจี้พังเละเลยนะ แม่งจี้เสียจี้เละเลยนะ ผมต้องได้เดี๋ยวนั้นผมต้องเอาเดี๋ยวนั้นผมต้องได้เดี๋ยวนี้ผมต้องเอาเดี๋ยวนี้ ทำไมอะครับ ทำไมยังไม่โดนอะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาโดนใบอะไรผมไม่รู้หรอกแต่ว่าผมมาเอาความเป็นธรรมให้น้องผมไม่เฉย อืมเอาเอาก็ที่ยอมก็ใช่ครับ ดูพอสดิโดนทั้งใบโดนทั้งตัดแต้มเกินไป ไอ้ ผมมองว่าพอสอะไม่ได้เข้าข้างน้องมันนะหรือว่าแบบแบบแบบถ้าจะพูด save น้องหรืออะไรอะถามว่ามันผิดจริงไหมอะมันผิดจริงอะมันก็ยอมโดนใบส้มแล้วมันจะเอาอะไรกับมันอีกอะ เรื่องตัดแต้มเหรอมันมันเป็นมินิเกมอะ ว่ามันไม่เกี่ยวอะ ตอนนั้นที่เล่นกับทีเป็นเอส อะไรนะตอนแรกว่าจะตัดแต้มก็ไม่ได้ ก็บอกว่าอีกเรื่องก็ไปแจ้งสภาเอ้ยไปแจ้งนายก อืมผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่า อืมแต่ว่าเฮี้ยนเฮี้ยนแน่นอนเพราะว่าหนึ่งอ่ะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะศพที่อุ้มอ่ะหนองฟาร์มอ่ะมีหลายคนคือเมื่อวานเนี้ยผมเห็นอยู่แล้วว่าหมอหนึ่ง หมอหนึ่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมเห็นพวกมันอ่ะอยู่ข้างนอก ผมเห็นพวกมันอยู่ข้างนอกแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะหมอยังไงไงมันก็ต้องมีเหลี่ยมมีอะไรกันบ้างอะเนาะถูกไหมล่ะเอาพูดในความตรงอ่ะ อ่ะผมก็เลยบอกว่าอ่ะมันจะตีใช่ไหมออกไปมันจะตีตีเราก็บอกว่าผมก็บอกให้น้องๆอ่ะออกไปเลยเพราะว่าผมไม่อยากพูดเพราะว่าน้องๆมีคนโกอยู่เดี๋ยวแม่งรู้ ให้ให้มันรู้ด้วยตัวมันเองผมให้น้องออกไปผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะแทงน้องแต่แต่ตอนนั้นผมเปิดมาหมอมีหนึ่ง เออ ก็นั่นแหละก็เสียเหลี่ยมกันไป ก็มันก็แทงจริงอ่ะ โง่ โง่แล้วก็แบบพอแบบว่าตัวเองพลาดก็แบบ นี่โดนโดนโดนด้วยเหรอครับโดนด้วยเหรอไปเถียงพี่ต้าอยู่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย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 เดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าเกมไปแล้วผมไปแจ้งนายกด้วย แจ้งแทนน้องๆแต่น้องๆเราติดขี้เกียจเว้ยไอ้เหี้ยพอบอกว่าให้ส่งหลักฐานมากว่าจะส่งแม่งไม่ส่งสักที ไอ้เหี้ย มันจนมันจะส่งกูเข้าคอกอยู่แล้วเนี่ย ผมบอกน้องๆให้ส่งหลักฐานมากกว่าจะส่ง เราไม่ได้แทงสวนด้วยก็ก็มันบอกว่ามีการแทงสวนกันนะครับ มีการแทงสวนกันนะครับแทงสวนคุยอะไรกูบอกว่าหาหลักฐานมาดิเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยอมโดนปรับก็ได้ โอ้โหเอ้ย เมื่อวานนี้กูไม่ได้ stream นี่แบบโอ้โหจิตกัดกันใหญ่ จิตกัดกันใหญ่พอกูมานี่แม่ง on top and บัลลังก์เลยเนี่ยทัวร์ลงลีแม่งมารวมตัวกันเลย แต่มึน เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยผมผมผมจี้ผมไล่จี้เลย แต่ละเคสอ่ะผมให้น้องส่งมาอ่ะอย่างไอ้อ่ะอ่ะแน่ๆอะ มีใครนะที่ออกไปไอโอโซน แล้วใครโดนอุ้มหลายมือบ้างอ่ะ แบ่งแบบแบ่งแบ่งกันอุ้มอ่ะสมมติไอ้นี่อุ้มเสร็จไอ้นั่นอุ้มต่อไอ้นี่อุ้มนู่นไอ้นี่อุ้มนี่อุ้มไปหนองฟานอ่ะ แต่โดนอยู่สามคน เดี๋ยวต้องมีเคลียร์กันหน่อย งงไหมอุ้มหลายคนนะอุ้มหลายศพ แต่โดนอยู่สามคน ต้องมีเคลียร์ต้องมีเคลียร์ กลับเข้าไปเนี่ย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 ผมเนี่ยผมที่ผมออกมาเนี่ย จะออกมาเคลียร์ให้น้องๆเนี่ย ไม่เล่น story อุ้มบ้างเหรอครับเคยเล่นแล้วครับตอนนั้นคนดูประมาณแปดเก้าพัน story อุ้มพออุ้มเสร็จปุ๊บคนดูเหลือสามพัน เขาบอกอุ้มเสร็จบอกด้วยเด้อ นอนเปื่อยเขาบอกงี้ ก็เลยไม่ต้องเล่นหรอก อุ้มอ่ะ <coughs> น่าเล่นอยู่ไหมล่ะครับ story อุ้ม จบมาต่อไหมผมก็บอกว่าผมแล้วแต่น้องๆ ผมแล้วแต่น้องๆผมจะห้ามน้องตลอดเลยว่า ไม่ให้หลุดนะเออให้มันให้มันบ้ามันบอมันไปเออสติมันแตกเห็นไหมล่ะสติมันแตกมันแทงหน้าสภาเดี๋ยวมันก็หลุดมันก็จะมันก็ทำเองแหละเอออะไรของมันอ่ะแต่เราแค่ไม่ทำแบบมันเออก็เงียบพอ แต่น้องๆเราก็มีบ้างแต่ว่าแต่ก็ยังดีก็ยัง save กันแล้วก็ยังไม่มีเสียใครไป เออมันเสียไม่ได้จริงๆ ก็ก็ดูชื่อแก๊งเนี่ยมันเสียใครไปได้ที่ไหนอะ มันข้างแล้วเหรอ มันข้างก็ต้อง ยัดยาแดงใส่มันเดี๋ย มันข้างก็ต้องยัดยาแดงใส่มัน หยุดข้างปั๊บเลยเดี๋ย ผมง่วงผมขอนอนแป๊บนะ นอนแป๊บ ง่วงไม่เฉยนะเมื่อกี้ง่วง อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ไอ้เหี้ยคนทำระบบ donate นี่มันเดี๋ยวผมดูให้ครับมันทำให้ผมแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นนะ ไอ้ตั้มอุ้มไม่โดนได้ไงงงเฉยก็ ก็น้องมันก็ถามผมเหมือนกัน น้องเขาก็ถามผมเหมือนกันแล้วผมจะรู้ได้ยังไงผมก็ไม่รู้ว่าใครโดนอุ้มไปก็ผมบอกว่าให้น้องอะส่งหลักฐานมาให้ผมเออ แต่น้องเรามันติดขี้เกียจแบบไม่ยอมส่ง อ่ะมึงคุยกับชินจังกูดิอ่ะเนี่ย ไป อยู่เฉย ผมว่ามีแพทอุ้มสนุกกว่าเยอะแต่ปรับเวลาอุ้มลงอันนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าสตรีมเมอร์หลายๆคนบอกว่าแพทอุ้มอ่ะ มายังครับมายังครับอยากให้มาเหรอครับยังไม่อยากให้มาครับถามไม่เฉยอ้าวทำไมล่ะตอนนั้นคนดูแบบสองสามพันอุ้มทีคนดูเจ็ดร้อย โดนอุ้มอืมใช่ครับ เขาบอกงี้เนาะแล้วให้ผมทำไงอ่ะ นอนในห่อดูถั่ว สามหนึ่งมันเริ่มข้างแล้วทะเลาะกันเองโอ้โหอย่าให้พูดเลย สล็อตพวกสล็อตผีไอ้เหี้ย ไอ้ผีไอ้ผีไอ้ผีสองสามสล็อตอะผมไม่ว่าหรอกไอ้นี้มันเล่นมาทั้งแก๊ง ทั้งแก๊ง เดี๋ยวแพ้ไงเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เอ็มดีแม่งเสียหน้า แม่งเอ้ย คาร์ลอตแป๊บ คาร์ลอตแป๊บ ใช่มันยังไม่เจอคนเอาจริงไงเดี๋ยวผมต้องเอาจริงกับมันสักหน่อยละ เห็นแบบยอมมาตลอดแล้วอันนี้ผมจะไม่ยอมแล้วผมก็จะไป ทวงความยุติธรรมของผมละ เพราะว่าหนึ่งตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ผมบับบับแต่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ในวงไฟอ่ะ กูก็มาด่าเอาข้างนอกเอาอย่างเงี้ยกูก็พูดของกูข้างนอกเอาแต่ในวงไฟกูก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อ่ะไอ้ควย กันหลุดเหมือนกันเนาะไอ้เหี้ย หลุดปุ๊บโดนใบ ตำรวจแทบไม่มีหน้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ ตำรวจก็มีหน้าที่ ตาเค้กตาฟอนให้ใจเราจัดเค้กเนี่ย เป็นผมไม่รู้ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะแต่ผมดูออกว่า น้องแบบว่า ช่วยด้วยใจแล้วไม่ต้องแบบหวังสิ่งตอบแทนคือมาเล่นให้แบบสนุกอะจะแพ้ชนะก็ยังจะเล่นต่อขอก็ให้ขออยู่อยู่ต่อเล่นอีก story ก็อยู่ อืม จริงๆนะตามจริงเขาเขาก็มีแก๊งของเขาเขาก็มีหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำแต่เขาก็ยังช่วยฟอสก็เหมือนกัน อืมสองคนเนี้ยฟอสนี่ไม่ได้เล่นที่ไหน รู้สึกว่าฟอสบอกว่าไม่ได้เล่นที่ไหนเลยรอแข่งอย่างเดียว อ่ะก็เลยให้อยู่เป็นสล็อตหลักก็เอามาแทนผม อืมเอาฟอสแทนผมสล็อตแบบนี้ เอาฟอสกลับเข้ามาแทนผม อืม แต่ก็มีคนเดียวครับที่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 เป็นสล็อตที่ยืมมาก็น่าจะเป็น นั่นแหละ เค้กอะไรครับ แต่อีกแก๊งไม่รู้นะกี่สล็อตหรอ ทีหลังอ่ะเอามานะเอาแก๊งตัวเองมายืนบ้าง ไอ้เหี้ยเล่นกิจกรรมทีเนี่ยกูเห็นทุกแก๊งแม่ง ตีหนึ่งแก๊งเนี่ยแก๊งหนึ่งอ่ะแก๊งหนึ่งใช่ป่ะมันจะมียี่สิบห้าสล็อตใช่ป่ะ แก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะผมไปเห็นไปยืนอยู่หลุบร้านอ่ะห้าคนบ้างร้านนู้นอีกห้าคนบ้างแต่มีบางแก๊งสองคน ขับไปอีกร้านหนึ่งไม่เจอไม่เจอเลย เหี้ยนึกว่าแต่ผี เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเรื่องนี้ เค้กเคยทะเลาะกับตาตอนนะไม่ไม่ทะเลาะแล้ว พี่คิมเจ็บคอพี่คิมเจ็บคอมีมีค่าโออิชิไหมครับมีครับ กูว่าโออิชิมันแพงไปกูโอนให้มันร้อยหนึ่งให้มันไปซื้อมะนาวแล้วมาใส่แบบ น้ำเอาได้ไหม ฝานเอาเองอะ ซื้อที่ตลาดแล้วกันนะคิมน้ำมะนาวอะ สะดุ้งน้ำร้อนนิดนึงก็กินได้แล้ว แล้วไม้ปีศาจมันกลับมาแล้วด้วยใช่ครับ ไม้จูดี้ไง ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เล่นโหดปีศาจ ตัวเก่าๆของแก๊งมันไปวัดกับน้องผมยังร้องเลยเห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว มันปลดจากทหารมามือมันเสี้ยนไง มือมันเสี้ยน และยิ่งบวกพลังเมียคิดถึงเมียด้วยแม่งยิ่งอยากเข้าเมืองด้วยดิ มีเมียในเมืองแล้วด้วย <coughs> โอเคเคยแต่ละ ไม่บอกครับ แต่ไอเฟกตาคิมนี่ลั่นจริงนะจูดี้อีกลั่นจริงครับลั่นจริง เข้าเมืองยังเข้าไม่ได้เลยเฮีย เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยกับนายกครับผมจะไปคุยกับนายกแล้วก็ ticket บอกนายก แล้วก็ ticket แล้วผมก็จะคุยเหมือนกันว่า ตรงไหนล่ะครับทำไมมันถึงไม่ได้แล้ว แล้วอย่างนี้ผมไปเดินด่าเขาว่าไอ้หน้าดำหน้า หน้าดำไอ้ดำไอ้ดำหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่โดนใช่ไหมโอเค น้องมันผมมันเป็นคน sensitive ผมถามว่ามึง sensitive ขนาดนั้นเลยเหรอมันบอกว่าใช่ ไอโดโซอ่ะมันบอกว่าใช่ผม sensitive มาก ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวไปคุยให้แล้วกัน จริงนะแก๊งเฮียมีแต่ปีศาจไอดี้พลังหีไอเฟกพลังหมีไอคิมแคนตาตั้ม โอ้โห พอเราแจ้งอะไรก็ช้าไปหมดใจเย็นเดี๋ยวเราก่อน ช่วงนี้ ช่วงนี้ไปเป็นนายกตาเลยเหรอเคลียร์ทุกเรื่องอ๋อไม่ได้ไม่ได้เป็นนายก แหมน้องก็เซียวเป็นนายกเลยเนาะ พี่ไม่ได้เป็นนายกหรอกเป็นผู้เล่นแต่แค่มันว่ามันไม่แฟร์เฉย น้องมันงงเฉยว่ามัน พี่เมื่อวานเนี่ยผมโดนอุ้มกันเป็นสิบเลยเจ็ดแปดคนที่ออกไปอ่ะแต่โดนอยู่สองคนสามคนเองพี่ อ่ะแล้วมึงแจ้งไปยังแจ้งไปแล้วอ่ะกูอยากรู้อ่ะน้องอ่ะกูแจ้งไปแล้วไหนไหนไหนขอดูหน่อย เขาบอกว่าพี่ตั้มก็อุ้มเขา พี่ตั้มก็อุ้มผมนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย ซัมเมอร์มาลาจู้ ซัมเมอร์ไหนเนี่ย ซัมเมอร์มาลาจู้นี่คือใครเนี่ย มันคือใครเนี่ยซัมเมอร์มาลาจู้เนี่ย ไอ้ซัมไหนเนี่ยไอ้ซัม SMD เปล่าเนี่ย ดูชื่อช่องมันดิเฮียอย่างเหลือนเลย เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย เดี๋ยวไปนึงนะ เฮ้ย เสียงเพลง จี ที เอ แม่งอย่างดังเลยไปตีนนี่เหี้ย เนี่ย ซัมเมอร์มาลาจูเนี่ยซัมเมอร์เราเปล่าเนี่ย ลงไฮไลท์เนี่ยแปดเดือนเนี่ย X สอง คอลินเฟิร์ส โอ้เหี้ยฟังเพลงด้วย มีเพลงด้วยนะ
ดึกปืนมัน ลุกพี่ลุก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 เอ้ย
โอ้ โอ้ อ๋อไฮไลท์ คนเดียวกันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย